ฟังงั้นฟังนะครับฟัง ผมจะให้ไป2เทคนิคนะครับ2เทคนิคเทคนิคที่1คือผ่าตัดอะตอมิกนะครับผ่าตัดอะตอมิกแยกชาร์จอะตอมิกกับเทคนิคที่2คือผ่าตัด MPPT นะครับคือผ่าตัด MPPT อันนี้จะมีความแตกต่างกันถ้าคนเคยทดลองจะเห็นว่าอะตอมิกเร็วกว่าในการชาร์จจะเร็วกว่า แต่ถ้าหากว่าคนที่ผ่าไม่เป็นอะไรเงี้ย หรือผ่าละเอียดได้ไม่ดีก็จะมีข้ออีกข้อหนึ่งที่ให้ช่วยก็คือเอา MPPT มาจับ อันนี้คือมอบให้แล้วกันเพราะว่าเสริมให้ไม่ถือว่าเป็นคำพีต้องตีอะไรหรอกอันนี้มัน เรื่องขี้หมาเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้แยกไม่ได้ยากอะไรเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ กลับหน้าโป๊ะ อันนี้คือเจนไหมที่เราพวกผมวาดให้ดูตอนแรกแบบคร่าวๆอันนี้เรามาดูเทคนิคการทำกันเลยได้ไม่ต้องอารัมภบทอะไรกันเยอะใส่กันแบบตรงๆกันเลยอ่ะเริ่มต้นก่อนเลย สมมุตินะครับอึบอึบอึบ ลบกันให้หมดก่อนผ้าไม่ได้เอามาโทษทีมือเนี่ยแหละอ่ะ ดำๆหน่อยไม่เป็นไร เราลุกทุ่งอยู่แล้ว เจนมีอยู่36ขด ผมวาดใหม่นะวาดแบบเดิมนะเนี่ยเจนเนี่ยมี36ขด มีขดที่1ถึงขดที่36คราวนี้เทคนิคคือ เจนมีหนึ่งมันมี3เฟสใช่ไหมเจนมี3เฟสเทคนิคคือเอาแบบ basic ง่ายๆก่อนเลยลองไปหัดเล่นดูก่อนนะครับคือผ่าตัดแม่งไง ผ่าตัดแม่งไง ผ่าตัดเนี่ยผ่าตัดแบบนี้เขาเรียกผ่าสอง แต่ผ่าแบบนี้ไม่ได้ ต้องผ่าแบบนี้ อย่างนี้ ผ่าเป็นเส้นแบบนี้ ขดหนึ่งมีอะไร มันก็จะมีทั้งหมด36ขดใช่ป่ะ36ขดก็ผ่าสองซะ การผ่าสองก็คือการแบ่งขดลวดเป็น2ชุดชุดละ18ชุดละ18ชุดละ18พอผ่าตัดแบบนี้เสร็จปั๊บเนี่ยปลายมี3เส้น1 2 3เริ่มต้นไอ้อัน3อันนี้แม่งจำรวมกันใช่ไหม เนี่ยสามเนี่ยแม่งจำรวมกันใช่ไหม เนี่ยจำรวมกัน มันจำรวมกันแบบนี้ ถูกไหมของเดิมพอผ่าตัดปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยพอคุณผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยขดลวดมันก็ต้องขาดออกจากกัน ไอ้ตัวที่ขาดออกจากกันของเดิมเนี่ยไปใช้งานอันนี้ก็จับแม่งรวมกันซะ จับรวมกันซะไอ้นี่ของเดิมมันจำรวมกันอันนี้ก็เอาไปใช้งานซะ อันนี้ก็คือแบ่งเป็น2จุด อันนี้ผมจะสอนประการที่1เนี่ยคือสอนแบบ MPPT ก่อน ใช้งาน MPPT ก่อนพอเสร็จปุ๊บเนี่ย เอาขดลวดเนี่ยมันมีเฟส1เฟส2เฟส3อันนี้ก็เป็นเฟส1เฟส2เฟส3โทษนะ เฟส1เฟส2เฟส3เนี่ยไล่อย่างนี้ ก็คือ1มาหา1 2มาหา2 3มาหา3เราก็จำรวมกันก่อน1ก็ไปหา1 2วิ่งไปหา2 3วิ่งไปหา3พอจำแบบนี้โป๊ะรวมกันปุ๊บปั๊บก็เอา3อันเนี้ยจำออกมา พอจำออกมาแล้วก็เอามาผ่านไดโอด bridge 5ขา เอาง่ายๆเลยไดโอด bridge 5ขา ไดโอด bridge 5ขาก็จะมีนี่มีบวกมีลบ ก็เอา3สายเนี่ยจำเข้าไป แบบนี้ แล้วออกมาเป็น บวกลบ เป็นบวกเป็นลบ ขั้นเทพเข้าไปอีกเอา C กอง มันไม่เรียบหรอกไอ้พวกเนี้ยแม่งคือมันไม่เรียบหรอกเอา C เนี่ยกอง ขึ้นมา เอา capa เนี่ยนะเอา C เนี่ยกองดูแรงดันด้วยกรุณาดูแรงดันด้วยเลือกสูงๆหน่อยเรื่องสูงหน่อยสมมุติสักเราระบบ24อย่างเงี้ยระบบ24โวลต์อย่างเงี้ย คือไม่ใช่เลือก36 30โวลต์ไม่ได้เลือกไงไม่ได้เลือกแม่งไปเลย100โวลต์ อย่างงี้ capa 100โวลต์กรองมันไปเลยเพื่อกันเวลาลมมาแรงแล้วแรงดันขึ้นสูงกันซีพัง พอเสร็จแล้วปั๊บก็ชุดตัวนี้เนี่ยก็เอามาเข้า MPPT MPPT M P P T นี่แบบเบสิกเบื้องต้น แบบนี้ก็เอา ไปต่อไปสมมุติระบบ24ระบบ24ตัวนี้มี24โวลต์นะ24โวลต์ก็ต่อไปชุดแพ็คแบต24โวลต์ คราวนี้ ของสายโซลาร์เซลล์ไม่ใช่สายช่องโซลาร์เซลล์ก็เอามาต่อกันหันลม เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะผันโวลต์ให้ผันแอมป์ผันโวลต์ให้เพื่อที่จะมาชาร์จลงแบต อยากได้ไฮบริดใช่ไหมสอนไปแล้วเอา switching จับแม่งเข้าไป จับมันเข้าไปเนี่ย switching เนี่ยจับแม่งเข้าไปอันนี้เป็นไฟอะไรอะไฟ AC บ้านเราก็ได้กันแบตพังเนี่ยอันนี้เป็น switching switching ING switching คราวนี้ปรับแรงดันเท่าไหร่24โวลต์ปรับแม่ง22ไป22โวลต์ง่ายๆรับไฟบ้าน โป๊ะโป๊ะโป๊ะเสียบเข้ามา ประคองไว้22โวลต์ระบบ24แล้วคราวนี้คุณก็ใช้ไประบบดีทรง DC หาอะไรของคุณเนี่ยใช้ไประบบ DC จะแปลงไฟอะไรก็ตามใจคุณ อันนี้คือเบื้องต้นจะถ่ายไว้ไหมมอบให้ คลิปนี้เดี๋ยวลบเนอะบอกก่อน เนี่ย ให้เห็นให้ดูแล้วจำไว้เนี่ยคือการทำ แบบโดยง่าย ผ่า2จับขนานกัน เอาไปเข้าไดโอดบิด5ขาผ่านกอง C ผ่านกอง C ปุ๊บเข้า MPPT ชาร์จลงแบต switching จับไฮบริดรับรองแบตไม่พัง แบตไม่เสื่อมเพราะ DOD ไม่ลึก นี่คือแบบที่1ต่อไปเป็นแบบที่2แบบที่2นี่ผมถ่ายไว้นี่จะแคปก็แคปแล้วนะ แบบที่2คือ เริ่มกันใหม่ ลืมแม่งพวกนี้ลืมแม่งไปหมดลืมไปให้หมด ลืมไปให้หมดปึ๊บลบก่อน ลบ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  ลบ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  อ่ะยังเหมือนเดิมอยู่ ยังทำเหมือนเดิมอยู่ยังผ่าตัดเป็น2ชุดเหมือนเดิมอยู่ ก็เหมือนเดิมผ่าตัด2ชุด ของเดิมเป็นแบบนี้ก็เหมือนเดิมที่ผมพูดได้ฟังว่าผ่าตัดชุดละ18ปุ๊บอ่ะไอ้นี่ตัวไปใช้งาน ใช่ไหมไอ้ตัวนี้จำรวมกัน อย่างนี้ใช่ไหม แต่เราไม่ทำงานละเราเปลืองไดโอด bridge หน่อยเปลือง C หน่อย วิธีคือก็ ชุดเนี้ย ก็เอามาผ่าน bridge 5ขา1ตัว บวกลบอันนี้5ขาเอ้ย5ขาก็ต้องงี้อย่างงี้แล้วก็จำเข้ามาจำเข้ามาจำเข้ามา พอออกมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมกอง C เหมือนเดิมไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วนะสอนเรื่อง C ไปแล้ว พอเสร็จปุ๊บ ชุดตัวนี้ปั๊บแล้วแต่เลยจะใส่ control charger ไม่ใส่อะไรก็ตามใจคุณเถอะ ตามใจคุณเลยแต่ถ้าจะให้ดีนะถ้าจะให้ดี เอาแบบ perfect เลยนะเอาแบบ perfect เลยนะ MPPT ราคาถูกอ่ะMPPT ไอพวกตัวเหลืองๆอ่ะไอตัว1,000ไอตัว 1,000 บาทอ่ะตัวถูกๆอ่ะ MPPT อ่ะอย่างเงี้ย ใส่มา1ตัวชาร์จแบตเตอรี่แม่ง1ลูก12 โวลต์ อย่างนี้ก่อนนะไอชุดนี้ชุดนึงอ่ะก็ลากมา3สายมันก็ลากมาทำเหมือนกัน ทำเหมือนกัน แบบนี้เหมือนกัน เป็นบวกเป็นลบเหมือนกันวิ่งเข้ามาฟับ ก็จำเข้าไปไดโอด bridge วิ่งเข้ามาผ่านตัว C แล้วก็ผ่าน MPPT ตัวเล็กนะไม่ต้องซื้อตัวใหญ่นะMPPT MPPT เสร็จแล้วก็ลงแบต12 โวลต์เหมือนกันอันนี้2ชุดแล้วนะชุดแค่ชุดมันแล้วนะ พอเสร็จปุ๊บพอชาร์จลงปุ๊บจับแม่งอนุกรมกันเอาไปใช้งานเป็นระบบ24 โวลต์ นี่จับใช้งานเป็นระบบ24 โวลต์ DC นี่ DC คราวนี้ อยากได้ไฮบริดก็ทำเหมือนเดิมไงก็สอนไปแล้วไง เนี่ยจิ้มแม่งเข้าไปอันนี้เป็น switching เป็น switching switching เป็น switching อันนี้เราไฟ AC เข้าไป ป้อนเข้ามา ไปไฟ AC ป้อนเข้ามาปรับแรงดันที่อะไร22 โวลต์เหมือนเดิม อันนี้เราไฟ AC วิ่งเข้ามาฟึบ แล้วคุณจะเอาไปใช้งานอะไรก็ตามใจคุณเถอะ อันเนี้ยเจ๋งกว่า ตัวเนี้ยเจ๋งกว่า เนี่ย ชุดใครชุดมันวิ่งเข้ามา ผ่าน bridge กอง C MPPT ชาร์จลง12ผ่าน bridge อีกชุดหนึ่งผ่าน bridge กอง C ใช้ผ่าน MPPT ชาร์จลง12จับอนุกรมกันเป็น atomic atomic วิ่งออกไปใช้งานเป็นระบบ DC 24 โวลต์24 โวลต์24 โวลต์นี่ตัวนี้ใช้เป็น24 โวลต์ แล้วเอา switching จับ เนี่ยคือ เจ๋งกว่า MPPT ชุดแรก ลองดูดิ ไม่เชื่อ ชาร์จแบตแม่งพุ่งขี้แตกขี้แตนเลย นะ โอเค พอ จับหน้ากล้องมาดูกันก่อน ถามมาก็ตอบให้แล้ว แต่จะให้บอกละเอียดไหม ก็คงจะไม่ถึงขนาดว่า ผ่ายังไงผ่าอะไรแบบไหนอะไรอย่างนี้นะ คงไม่ถึงขนาดนั้น ในเจนตัวเนี้ย มันจะมีผ่าแบบขั้นสูงอยู่ด้วยนะ มันมีการผ่าแบบ ผ่าตัดแบบขั้นสูงเลยอะคือแบบ หมุนแก๊กเดียวออกแม่ง300กว่าโวลต์เนี้ยมี มันของแบบนี้มันมีอยู่ หมุนแก๊กเดียว ออก300กว่าโวลต์ทำได้ เขาเรียกว่าคืออนุกรม3ชั้น มันก็จะมีขั้นหนึ่งอีกหมุนเนี่ยออกตัวกึกเนี่ยโหแม่งหมุนแม่งโวลต์ปี๊ดเลยพุ่งปู๊ดเลยอะติดหลอดไฟ LED 220 โวลต์ได้เลย มันก็ยังมีการอนุกรม3ชั้นอยู่อีก แต่ไม่ต้องไปคิดหรอก เอาแค่ใช้งานกับระบบคุณเป็นระบบ DC แรงต่ำเนี่ยปลอดภัยสุด คนที่มีน้ำ คงที่ มีลมคงที่ ก็ ลองดู ลองมองมันดู มีลมเยอะกว่าแดด มีน้ำไหล24ชั่วโมง ก็ลองเล่นดู ถามมา ผมก็ตอบให้ ถามผมมาผมตอบให้หมดแหละไม่หวงหรอกไอ้เรื่องแค่นี้เรื่องมันเป็นโอ้โหเรื่องจิ๊บจิ๊บมันเป็น ไม่ใช่เยอะแยะอะไรมากมาย ก็ลองไปทำเล่นดู แล้วก็รู้ว่ามันจะดีเอง คราวนี้การผ่าตัดเนี่ยที่ถามมาเนี่ย ผมก็จะตอบว่าผ่าตัดมันมีผลต่อการออกตัวของใบพัด และโวลต์สูงสุด ถ้าไม่ผ่าตัดเลยเนี่ยโวลต์แม่งสูงปี๊ดเลยแต่แอมป์นิดเดียว แต่ถ้าผ่าตัดแล้วเนี่ยโวลต์มันจะต่ำลงมาในย่านเหมาะสม แต่แอมป์แม่งเพิ่มขึ้น ในกรณีชาร์จตรงเนอร์ คราวนี้ถ้าเราใช้งานแบบนี้ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ย ถ้ามันได้อย่างนี้จริงๆไงถ้ามันได้กับกังหันลมแบบนี้จริงๆ ผมบอกเลยว่า perfect ใน generator เนี่ย ระบบ generator เนี่ย ไม่ต้องมีแบตก็ได้ ถ้าใช้กับน้ำในระบบ generator นะ ไม่ต้องมีแบตก็ได้ ถ้าใช้กับน้ำ แต่ถ้าเอาไปทำกับกังหันลมอ่ะ ควรจะมีแบต ควรจะมีแบตเตอรี่ ถ้าทำกับกังหันลมนะ ควรจะมีแบตเตอรี่ ถ้าเราเป็นระบบ off grid นะยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว 1,000% ร้อย คือ 100% แต่ถ้าหากว่าเราเอาไปใช้กับน้ำเนี่ยไม่ต้องมีแบตเลยน้ำมัน เขาเรียกว่า RPM คงที่ speed เมตรเนี่ยต่อวินาทีเนี่ยหรือน้ำหนักน้ำที่เราทำไว้มันก็หมุนเท่านั้นแหละหมุนแค่ไหนก็หมุนเท่านั้นแหละหมุนอยู่อย่างนั้นน่ะหมุนต่อถ้าดึง load หนักมันก็ มันก็หมุนช้าหน่อยหมุนช้าหน่อยแต่เราก็ต้องดูย่านโวลต์ว่ามันตกลงเยอะไหม แต่ถ้าหมุนธรรมดาหมุนปิวเลยแหละน้ำอ่ะหมุนปิวเลยคราวนี้การออกแบบ คือใบพัดเนี่ย อันนี้แล้วแต่พรสวรรค์และความเข้าใจของแต่ละคนละ ออกแบบนี้ใบพัดน้ำเนี่ยก็ต้องดูมัน ว่าน้ำเนี่ย มันมี speed เยอะไหม ถ้า speed ไม่เยอะแต่ torque เยอะ ก็เอา torque มาเปลี่ยนเป็น RPM แต่ถ้า speed มันเยอะขับไม่ตรงๆไม่ต้องมาทำ torque หรอกขับกันตรงๆเลย หนึ่งตัวเนี่ยทำดีๆเนี่ย20 แอมป์ระเบยอ่ะทำดีๆนะ18 แอมป์19 แอมป์24 ชั่วโมง18 แอมป์9แอมป์24 ชั่วโมงมาชาร์จแบตเตอรี่กันนี่โหเดือดพักอ่ะ เดือดพักดังนั้นจึงต้องมี MPPT หรือ Control Charger เข้ามากำกับในการควบคุมแบตเตอรี่เพราะถ้างั้นมันชาร์จขี้แตกเลยไอ้พวกเนี้ย พอโวลต์มันสูงขึ้นใช่ไหม ตอนแรกพอค่าแบตเตอรี่โวลต์ต่ำเนี่ยรอบมันจะไม่เร็วหรอกรอบมันจะหนืดหนืดหนืดชาร์จไปเรื่อยชาร์จไปเรื่อยพอรอบสูงขึ้นมันจะเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร่งรอบตัวมันเองเพื่อยกโวลต์ตามแบตเตอรี่ข่มไปขึ้นไปขึ้นไปไอ้ตัวเนี้ย คือมันไม่มีขีดจำกัด ไอ้ตัว generator เนี่ยไม่มีขีดจำกัด ดังนั้นการผ่าตัดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าถ้าเล่นกับมอเตอร์ generator เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าไม่เข้าใจการผ่าตัดเอาไปใช้เนี่ยประสิทธิภาพไม่ออก ประสิทธิภาพส่วนใหญ่ไม่ออกต่อให้เอาไปใช้กับกังหันน้ำถ้าใช้ผิดประเภทประสิทธิภาพก็ไม่ออก เช่น กังหันน้ำเราเนี่ย มี pressure มาเนี่ย